ใช้ชีวิตอย่างคนจนแล้วคุณจะรวย มีคนเคยพูดว่า คนจนที่ฉลาดจะรวยได้ในไม่ช้าแต่คนรวยที่ใช้ชีวิตอย่างไม่รู้ตัวมีโอกาสกลับไปจนโดยไม่รู้ตัวเช่นกัน วันนี้ผมอยากชวนคุณฟังแนวคิดหนึ่ง แนวคิดที่อาจจะเปลี่ยนวิธีมองโลกของคุณไปเลย แนวคิดที่ว่า จงใช้ชีวิตแบบคนจนในวันที่คุณยังไม่รวยแล้ว วันหนึ่ง คุณจะรวยจนไม่มีใครฉุดคุณอยู่ได้ ฟังดูย้อนแย้งใช่ไหม แต่ลองฟังให้จบแล้วคุณจะเข้าใจว่าทำไมคนฉลาดที่กลายเป็นเศรษฐีหลายคน ถึงเริ่มต้นจากแนวคิดนี้ 1. คนจนที่แท้จริงไม่ใช่ไม่มีเงิน แต่ไม่มีวินัย การใช้ชีวิตแบบคนจนในที่นี้ ไม่ใช่การใช้ชีวิตอย่างสิ้นหวังหดหู่หรือยอมจำนน แต่หมายถึงการมีความเข้าใจในความจำกัด และรู้จักใช้ให้น้อยเพื่อให้ได้มาก คนจนที่ฉลาดเขาจะใช้จ่ายน้อยกว่าที่หาได้ ไม่เอาความสุขชั่วคราวมาแลกอนาคต เก็บก่อนใช้ไม่ใช่ใช้ก่อนเก็บ นั่นคือทักษะพื้นฐานของการสะสมทุน ทุนที่ต่อมาจะกลายเป็นทุนชีวิต 2. คนรวยจริงไม่ใช่คนที่หาเงินเก่ง แต่คือคนที่เก็บเงินเป็น คุณเคยเห็นคนหาเงินเดือนละแสนแต่ไม่มีเงินเก็บเลยไหม เพราะปัญหาไม่ใช่ที่รายได้ แต่คือนิสัย จงใช้ชีวิตอย่างคนจนที่มีสำนึกเสมอว่า เงินทุกบาทที่ยังอยู่กับเราคืออิสรภาพที่รอวันเติบโต เพราะถ้าคุณใช้เงินหมดทุกครั้งที่มี แปลว่าเงินกำลังควบคุมคุณ ไม่ใช่คุณควบคุมเงิน 3. ความมั่งคั่งไม่ได้เริ่มจากสิ่งที่คุณซื้อ แต่มาจากสิ่งที่คุณอดใจไม่ซื้อ คนที่สร้างตัวได้มักจะอดทนกับของที่อยากได้ เพื่อลงทุนกับของที่ควรมี ไม่ซื้อโทรศัพท์ใหม่ทั้งที่อยากได้ ไม่กินร้านหรูทั้งที่มีปัญญาจ่าย ไม่เปย์เพื่อความรู้สึกเท่ทั้งที่ใจก็อยากโชว์ เพราะเขารู้ว่าความมั่งคั่ง ไม่เคยมาจากการได้ของที่อยาก แต่มาจากการยืดความสุขวันนี้เพื่อความมั่นคงในวันหน้า 4. ใช้ชีวิตแบบคนจนคือการฝึกความเรียบง่ายในใจ การใช้ชีวิตแบบคนจนที่แท้จริง คือการรู้จักพอในสิ่งที่มี และไม่หลงกับสิ่งที่คนอื่นมี คนจนที่มั่นคงจะมีหัวใจที่เข้มแข็ง ไม่อายความเรียบง่าย ไม่ต้องแข่งขันโชว์ ไม่ต้องใช้ของแพงเพื่อให้รู้สึกมีคุณค่า เพราะเขารู้ว่าคุณค่าไม่ได้อยู่ที่ของ แต่อยู่ที่ตัวตนและวินัยในใจ 5. อย่าใช้เงินเพื่อหนีปัญหา แต่ใช้สมองเพื่อหาทางออก คนจำนวนมากใช้เงินเพื่อกลบความเครียด กินฟุ่มเฟือยเพื่อหลอกตัวเองว่าไม่ทุกข์ ซื้อของที่ไม่ได้ต้องการเพียงเพื่อกลบหลุมในใจ แต่คนจนที่ฉลาดจะไม่ทำแบบนั้น เขาจะใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย เก็บเงินให้ได้มากที่สุด และใช้เวลาว่างไปสร้าง skill สร้างรายได้เสริม มากกว่าจะเอาเงินไปแลกความสบายชั่วคราว 6. ความจนกลายเป็นครูที่ยิ่งใหญ่ถ้าคุณเรียนรู้จากมัน หากคุณกำลังใช้ชีวิตแบบคนจนในวันนี้ มีรายได้น้อยมีหนี้มีอุปสรรค อย่ารังเกียจชีวิตตัวเอง เพราะมันอาจกำลังฝึกให้คุณกลายเป็น คนที่แข็งแกร่งมีวินัยและเข้าใจโลกมากกว่าคนรวยบางคนเสียอีก และเมื่อวันหนึ่งคุณมีโอกาส คุณจะรวยอย่างมั่นคง เพราะคุณเคยจนอย่างมีศักดิ์ศรีมาก่อนแล้ว 7. อย่ารวยตอนยังไม่พร้อมเพราะจะจนตอนคิดว่ารวยแล้ว สุดท้าย การใช้ชีวิตแบบคนจนไม่ใช่ให้คุณกลัวการใช้เงิน แต่คือให้คุณรู้จัก พร้อมก่อนใช้ พร้อมทั้งในแง่ของจิตใจความคิดและระบบชีวิต รวยไม่ใช่แค่เรื่องของตัวเลขในบัญชี แต่คือการมีระบบคิดที่มั่นคงมีวินัยในตัวเอง และใช้ชีวิตอย่างมีเป้าหมาย จำไว้เสมอ จงใช้ชีวิตอย่างคนจนในวันที่คุณยังไม่รวย แล้วเมื่อคุณรวยจริงคุณจะยังคงไม่ประมาท และไม่มีวันที่จะจนอีกเลย